รายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าแปด นะคะ บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบ ปกส ส่วนที่บริษัทสมทบนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรม SmartBid เสร็จเมนูหลักเลือกระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ กด Workflow ได้เลยค่ะ ลงรายวัน สมุดรายวันเลือก จี เจ นะคะ กดโอเค กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีคือ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด นะคะ รายละเอียด ใส่ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบ ส่วนที่บริษัทออกให้พนักงานนะคะ รหัสบัญชีนะคะ ถ้าเราไม่ทราบใส่จุดแล้วก็กด Enter เพื่อค้นหาได้ แต่ในกรณีที่เราทราบรหัสบัญชีอยู่แล้ว เราก็สามารถคีย์ข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ รหัสบัญชีลำดับที่หนึ่งคือ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ Enter นะคะ เป็นเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ เดบิตด้วยยอด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนลำดับที่สอง รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม นะคะ Enter เครดิตด้วยยอด หนึ่งพันห้าร้อย บาท เท่ากันนะคะ เมื่อได้ดังนี้แล้ว ก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ กด yes นะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ